สวัสดีจ้าพี่น้องก็มาพอกันอีกแล้วจ้าในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินยำขนมจีนพี่น้อง ซาวใส่น้ำปลาร้าแซ่บๆนัวๆเป็นข้าวปุ้นซาวแหละ เดี๋ยวซื้อเป็นข้าวปุ้นซาวมาพี่น้องจ้า อืมเส้นหลายแห้งเลยพี่น้อง โอรัวบักคัก แซ่บๆนัวๆนำกันนะพี่น้อง
พร้อมพร้อมจะกินพิซซ่ายัง
พร้อมแล้ว
นี่ไหม
ได้เป็นไก่แล้วเนี่ย
เผ็ดจัด
อะไร
ฉันเป็นไก่
กี่ถาดดี น้องเป็ด
ห้าถาด
หาเลยบ่
เออกระสัน
โอ้ ถาดหนึ่งใช่ไหม
กินเบิร์ดบ่
มันน่าจะเบิดเลยบ่
เออลอยถาดกินเบิร์ดบ่ กินเบิร์ดบ่ลอยถาด กินกี่ถาด กินกี่ถาด
ครับ
มันกับเป็น
อ้าวกูบ่มีเบอร์วะ
ดูนี่ไง เป็นยัง
ผักชีหอมหอม
เป็ดกับเป็ดมันกับเป็ดเนี่ย
อ้าวกูเอาเบอร์เขาไปไว้ใส่ หาเลย
ขาวหรอก อืม อืมลืมข้าวพี่น้องจ้า สำหรับพี่น้องที่สนใจอยากจะให้เป็นฝ้าเป็นกระ ให้เป็นสิวทุกปัญหาสิวฝ้ากระทักมาเลยค่ะเด้อ อยากให้ลองใส่เบิ่งจะสุด ที่ได้รู้ว่า บ่จำเป็นต้องใส่ครีมแพงพี่น้องจ้า ทั้งเป็ดทั้งไก่เสาเอ้ย
ฮะ หาเบอร์พิซซ่าบ่เห็นสงสัยต้องเข้าไปซื้อแล้ว เอา
อืม
เอาเอาเอา ว่าสิสั่งพิซซ่าให้ลูกเห็นเบอร์ ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง
อืมเป็ดน่ากินเก่งๆขนมจีน
ไป เอาขนมจีนให้เป็ดอยู่ เป็ดน้อยมากิน
เป็ดน้อยเป็ดใหญ่ไก่น้อยไก่ใหญ่ติดคักไปน้อง
อืมใส่มือแล้วท่านใจ
นี่เด้ ส่วนเอารส
อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เว้าเพื่อมื้ออื่น <laughs> พากันไปเที่ยวไสน้อ เทศกาลติผู้ใดกลับมา พาครอบครัวไปเที่ยวไส บางคนก็ไปสูบปลาติกินปลา ไปสถานที่ท่องเที่ยวกับ แย่งกันติ
สปาย
อืม แย่งกันกินแย่งกันเที่ยวล่ะ
ขนาดว่ามีโรคโควงโควิดแต่ยังบ่พากันย้าน ทุกมื้อนี่
มันสิอยู่กับเราไปตลอด ป้องกันเอาเนาะพี่น้อง อืม
ปรับเอาว่าทางก็แบบไปใส่สิ
อืม ใส่หน้ากากใส่แมสเอาคือจั่งโจรจ้ะ <laughs> ลางเทื่อทักกันก็บ่รู้ว่าผู้ใดทักลางเทื่อ ใส่แมสอยู่ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินแนวเจ้าของ มักกินจั่งใดก็บ่รู้จักเบื่อพี่น้อง
อากาศส่งหนาวๆพี่น้องปากกระแตก
กำลังพอดีเด้อ
หืม
กำลังพอดี
พอดียัง
ขนมจีน
พอดีแซ่บอ่ะ
ยำ อืม
เนาะ
อืม
ลูกเอ้ย อยากจงไว้ให้จักหน่อย
หมุนหน้าหมุนหลัง หมุนหน้าหมุนหลัง
พี่น้อง แซ่บเป็นไงมันพอดี
อืม
พอดีกินพอดีแซ่บ อืมอันแบบ เดี๋ยวมาให้ไกลนะ นิดหน่อย
เลี้ยงไก่กินมา มันแจมน้ำซื่อๆพี่น้อง
เพิ่นสิไปกินพิซซ่ากับลูกเพิ่นอยู่ลูกชายเพิ่นถ่ากินพิซซ่าพี่น้องจ๋า แซ่บอยู่พี่น้อง
เนาะลาพี่แล้วน้อง
เอานี่แหละจ้า พาพี่น้องมากินยำขนมจีนแซ่บๆเพื่อเกาพี่น้องกับพี่ม่น ส่วนลูกชายมากินเพิ่นบ่หิวพี่น้องเพิ่นอยากกินพิซซ่าว่าซั่นเด้อ่าสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้การติดตามรับชมนะจ้ะ
อืม อืม ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนำช่วงเทศกาลก็ยังสั่งครีม <laughs> บ่ขาดสาย
แม่นบ่ขาดสายเฮาก็จะส่งให้ทุกมื้อพี่น้องจ้าบ่มีวันหยุดเนาะค่ะเนาะจะส่งทุกวันเสาร์อาทิตย์หรือว่านักขัตฤกษ์จะส่งทุกวันจ้ะอ่าสำหรับมื้อนี้
<laughs> อืม ขนาดกินเลี้ยงปีใหม่อยู่ติก็ยัง
อืม
เจียดเวลามาสั่ง
<laughs>
<laughs> ความสวยความงามหยุดบ่ได้คือว่า
แม่นจ้ะ
เอาสำหรับมื้อนี้เราสองคนสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ